ต้องระวังรถด้วยนะพี่
ชาไปชาขากลับอยู่เมกะนะ
ไม่ไม่เข้าสามเก้า
ไม่เข้าสามเก้าระวังรถระวังรถ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว
ชาจะไปคุมนอนเลยเหรอลูก
นี่ยังไม่ตื่นเหรอ
เฮ้ยรถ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 ลูก
น้องกินข้าวยัง ชาครับจะกลับมาที่สามเก้าไหมครับ
น่าจะไม่อะครับถ้าเป็นไปได้ผมลงนู่นแหละเมกะ
ครับผม อ๋อ นงไม่กะ ไม่ได้ไปดูต้นกับหลินที่เอ็มใช่ป่ะ
พรุ่งนี้ถ่ายเช้ามาก
อ๋อ โอเค แล้วพรุ่งนี้ไปได้ไหมอะ
พรุ่งนี้ไม่รู้ถ่ายที่ไหนอะฮะ
เหรอ
มากรุงเทพมั้ง
เหรอ โอเคนะครับ
อ่ะพี่ชา
อ่ะเดี๋ยวค่อย
ไปนอนใช่ไหม
ไปนอน ไปนอนปะเนี่ย ตั้งแคมป์เหรอ เตะบอลได้นอนปะเนี่ย
ไปนอนใช่ไหม
โอเคนะ
แล้วก่อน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 ไหมแล้วก่อนไหม
คันนี้ คันนี้คันนี้ คันนี้ เอาของไปเก็บก่อน
ใครยืมผ้าห่มได้ไหม เอาขอไปเก็บก่อน
อุ้ย
ระวังศิลปิน
มาพี่พี่อะ
ระวังน้ำ
น้ำไม่ขอโทษค่ะน้องตลกอ่ะ ลงมา service ไหม
ขอให้ของ
แป๊บหนึ่งเขาบอกแป๊บหนึ่งโทรศัพท์มาพี่ก้องโทรมา พี่ก้องอยู่บนออฟฟิศพี่ก้องโทรตามไง ได้ไหม
มาแล้ว
เมื่อวานไปเตะบอลที่ไหน
ต้องหรอ
ทองหล่อเหรอ ได้ได้ข่าวว่าเตะเข้าใช่ปะ
ธรรมดา
นี่
ลงลงกี่นาทีถึงเตะเข้า
ลงกี่นาทีอะ
ถ้าลงเกินถ้าลงเกินห้านาทีนี่เตะไม่เข้าใช่ไหม
ง่วงนอนเลย
เดี๋ยวมันยังไม่ถึงเวลา
ไม่นอนเวลาเลย
ไปนอนนะปะ บอกแล้วยังไม่ถึงเวลา มันหนาวอะขอยืมผ้าห่มหน่อยดิ
อ่ะเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยนะ เพลงใหม่เป็นเพลงเร็วเพลงช้า
ชื่อเพลงชื่ออะไรใครแต่งใครไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเพลงเร็วเพลงช้าก่อนนะ
มีเพลงกี่นาที
ไม่เร็ว
ไม่เร็วไม่ช้า
ไม่ช้า
ลำเซิงเซิง
เดี๋ยว
อ่าไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
ไม่เร็วไม่ช้าไม่ร้องละ
มีให้อังกอร์ป่ะเพลงใหม่อ่ะ
เออ เออ
ลูกอมเพื่อจะได้ตื่น
กินเลยกินเลยได้ไหมกินเลยได้ไหมจะได้ตื่น
รับก่อนอะรับก่อนอะ
ลูกอมลูกอมไม่ใช่อย่างอื่น เสียง
นี่ได้กินอะไรมายังเนี่ย
ไม่ได้กิน บนรถก็หลับ
อืม
บะเลย
ไม่เอาต้องใช้บอล
มาแล้วไปขึ้นรถไป
บาย
bye bye ลูก
เจอกันชลบุรีนะ
เดี๋ยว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 เราเว้นวินเว้นที่ไว้ให้เราด้วยนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้วย
ไปเลยลูกไป
นอนนอนนอน
ราตรีสวัสดิ์พี่กชา
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
พี่ชา
คาชาครับ
ไปเรียนแล้วนะ เอาแล้วเดินตาม ใครจะไปเดินตาม